ทันโลก ทันTECH กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับนี่คือช่วง
ทันโลก ทันTECH ครับ
ครับผมวันนี้นำเสนอตอนอะไรครับ
กล้องถ่ายรูปทำงานยังไง
นะพยายามให้เด็กมีบทพูดบ้างนะครับอันนี้เป็นการฝึกเขา ในระหว่างที่ทำงานจริงไปด้วยเลยนะคุณเป็นพิธีกรแต่คุณก็ต้องฝึกฝนเพื่อเพิ่มคุณภาพฝีมือไปกล้องถ่ายรูปทำงานอย่างไรโอ้โหเด็กสองคนนี้เกิดมาก็มีกล้องแล้วใช่ไหมในโทรศัพท์มือถือ
กล้องโทรศัพท์ครับ
ใช่
นะกล้องโทรศัพท์มือถือ
กล้องของพี่แตกต่างจากพวก
กล้องถ่ายรูปสมัยก่อนหน้าตาเป็นยังไงครับ
เป็นแบบนี้ฮะเป็นแบบ
มันจะเป็นกล้องสี่เหลี่ยมเหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็จะมีกลมๆอยู่ตรงนี้
นี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีกลมๆข้างหน้า
คุณคิดว่าขนาดที่คุณเคยเจอเนี่ยมันขนาดไหนกล้องถ่ายรูปเก่าที่สุดเท่าที่คุณนึกออก
เท่านี้
ขนาดประมาณนี้
ไหนสี่เหลี่ยมนี่ตีสี่เหลี่ยมนี่ใหญ่แค่ไหน ไม่ใหญ่มาก
พี่คิดว่าประมาณนี้
นะโอ้โหขนาดนี้เลยนะ
ประมาณนี้
กล้องถ่ายรูปยุคแรกๆประมาณนี้เลยสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะ
อุโม
สมัยก่อน
งค์
เราจะถ่ายรูปได้เนี่ยเราวาดรูปกันก่อนเนาะ
ไม่ไงที่พี่พูด
เราอยากจะมี ภาพของตัวเองได้เนี่ยต้องใช้ศิลปินมาวาดภาพขึ้นมา ทีนี้พอมายุคหนึ่ง มีการค้นพบครับมีชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนะครับ ค้นพบวิธีการถ่ายภาพโดยบังเอิญ
ถ่ายภาพเหรอบังเอิญเนี่ยนะ
วิธีการถ่ายภาพโดยบังเอิญใช่
เขาเป็น artist เหรอ
เขาไม่ได้เป็น artist วาดรูปครับ
เขาเป็น artist เหรอ
แต่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นนักที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาเคมี ซึ่งมันจะมีน้ำยาเคมีตัวหนึ่งที่มันสามารถ
ไอน์สไตน์
เวลามันโดนแสง มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็น เงา ดำๆบนแสงหลังจากโดนแสงได้ มันจะเปลี่ยนสีตัวเองได้
พี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ไอ้น้ำยาตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำยาไวแสง ความบังเอิญเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหมตอนที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยเขาเอาน้ำยาไวแสงมาทาใส่แผ่นเหล็กแผ่นหนึ่ง ทาใส่แผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งแล้วเขาตอนนั้นเขาปิดหน้าต่างมืดเลยนะไม่ให้แสงเข้าเลย เขาค้นพบว่าเฮ้ย ถ้าเราทาน้ำยาไว้นี้แล้ววางไว้ แล้วเดินไปเปิดหน้าต่าง ฟึบ แสงมันจะพุ่งจากหน้าต่างเข้ามาฟ้าบแล้วมาโดนแผ่นเหล็กที่ทาน้ำยานั้นอยู่ แล้วเขาก็ปิดหน้าต่างกลับเข้าไปแล้วก็รอจนกระทั่งน้ำยาแห้ง
อือฮึ
หลังจากนั้น
แล้วก็กลายเป็นภาพ
เขาเปิดหน้าต่างกลับมาอีกทีหนึ่งให้สว่างแผ่นเหล็กแผ่นนั้นน่ะเกิดเป็นภาพ รูปทรงเดียวกันกับหน้าต่างกับมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเห็นเป็นตึกรามบ้านช่องที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋องั้นกล้องถ่ายรูป
มันเกิดเป็นรูปนั้นขึ้นมาบนแผ่นเหล็กนั้นเลย วิธีการถ่ายภาพจึงถูกคิดค้น
เออ
ขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น นะครับพอถูกคิดค้นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาครับว่าแล้วเราจะ เอาน้ำยาไวแสงเนี่ยไปทาบนอะไรเพื่อให้มันถ่ายภาพได้ ใช่ไหมฮะ รู้จักบริษัทโกดักไหม โกดักเนี่ยเป็นบริษัทแรกๆเลยที่คิดค้นวิธีการถ่ายภาพขึ้นมา
อ่า
โดยการที่เอาแผ่น พลาสติก นะเป็นแผ่นพลาสติกใสโพลีเอสเตอร์ในยุคแรกๆเนี่ยเขาใช้พลาสติกประเภทเซลลูลอยด์ด้วยนะเป็
พลาสติกเหรอ เซลลูลอยด์
นแผ่นใส แผ่นใสเสร็จปุ๊บทาน้ำยาไวแสงลงไปแล้วก็ เอาแผ่นเนี้ยไปใส่ไว้ในกล่องพลาสติกกล่องหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่าม่านชัตเตอร์หรือว่ารูรับแสง ทำรูรับแสงเป็นกลีบๆซ้อนหากันเพื่อที่ว่าเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะขยายออกมาแล้วก็เปิดแสงเข้ามาได้พอมันเปิดออกมาเนี่ยมันสามารถขยายออกมาได้ถูกไหมฮะเขาเรียกว่าม่านชัตเตอร์แสงวิ่งเข้าไปหาแผ่นพลาสติกที่ทาน้ำยาไวแสงเอาไว้เกิดเป็นภาพขึ้นมาได้
ใช่ อืมแล้วทำไมเขาต้องเอาแสงไว้เยอะๆอ่ะ
ไม่เอาแสงแวบเดียวไม่เอาเยอะถ้าเอาเยอะไว้นานเกินไปเนี่ยนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่าถ้าเราเปิดนานเกินไป ฟิล์มทั้งหมดจะกลายเป็นสีดำหมดเลย
อ๋อ
เพราะแสงมันจะซึมเข้าตรงบริเวณอื่นด้วย แล้วมันก็จะไม่เกิดเงาในภาพเลย
อือฮะ
พอไม่เกิดเงาในภาพก็ไม่เกิดรูปภาพขึ้นมาเลย นั่นหมายความว่าอะไรแสงเข้ามาเยอะเกินไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้น่
ใช
เราจึงต้องกำหนดรูรับแสงขนาดของรูรับแสงแล้วก็กำหนด
อืม
speed shutter speed shutter คือช่วงเวลาในการเปิดรูรับแสง พอเราคิดวิธีนี้ได้ปุ๊บโกดักก็จด
อือฮึ
สิทธิบัตรเลยนะฮะจดสิทธิบัตรเลยว่า
จด
นี่คือฟิล์มถ่ายภาพ กล้องยุคแรกๆก็เลยต้องมีฟิล์มก่อน
อ่าฮะ
มีฟิล์มก่อนแล้วก็ ฟิล์มหนึ่งภาพเสร็จแล้วก็เอามีที่หมุนหมุนหมุนเพื่อเอาเฟรมถัดไปที่ยังไม่โดนแสงเข้ามาแล้วก็เปิดม่านชัตเตอร์ จนตอนหลังก็มีการคิดค้นว่าเอาเลนส์รวมแสง
อ๋อ
ให้สร้างเลนส์เป็นเลนส์ความโค้งเพื่อให้รวมแสงเข้ามาเป็นจุดจุดเดียวทำให้เราสามารถทำฟิล์มให้มีขนาดเล็กลงเราก็ถ่ายภาพขนาดใหญ่ๆเนี่ยให้มันย่อลงมาเป็นในฟิล์มแผ่นเล็กๆแล้วเราก็สามารถเอาฟิล์มนั้นน่ะมาฉาย
อ๋อ
ยิงแสงย้อนกลับเข้าไปในจอเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นภาพได้กล้องถ่ายรูปสมัยก่อนจึงต้องเป็นกล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์มเวลาเราจะใส่ฟิล์มเนี่ยเราก็ต้องใส่ในที่มืดๆห้ามดึงฟิล์มออกมาถ้าเราซื้อฟิล์มมาม้วนหนึ่งนะครับแล้วเราดึงฟิล์มออกมาเลยเนี่ย ฟิล์มจะกลายเป็นสีดำๆสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ถ่ายภาพไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นฟิล์มต้องถูกกักเอาไว้ในตลับที่ไม่มีแสงเข้าไปได้แล้วเวลาใส่เข้าไปเนี่ยก็ต้องรีบปิดฝาล็อกเข้าไปกับรูหนามเตยเพื่อที่จะหมุนฟิล์มได้ใช่ไหมครับ
อืม
พอหมุนได้เสร็จปุ๊บเรารีบปิดฝาลงไปเพื่อไม่ให้แสงเข้าแล้วเราก็จะถ่ายรูปที่2รูปที่3ไปได้แล้วแต่ความยาวของฟิล์มนั้นว่าจะใส่มา24ลูก
อืมฮึ อือฮึ
36ลูก ฟิล์มก็มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะไปจนถึงฟิล์ม35มิลลิเมตรอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้
นะฮะฟิล์มขนาดใหญ่ก็ถ่ายมายุคสมัยนั้นจึงเป็นยุคที่ถ่ายรูปต้องซื้อฟิล์มซื้อฟิล์มเสร็จแล้วถ่ายเสร็จต้องเอาฟิล์มไปเข้าห้องแลบในห้องมืดเพื่อที่จะล้างน้ำยาทำให้ฟิล์มนั้นน่ะมันโดนแสงได้ก่อนวิธีการคือเอาฟิล์มเข้าห้องอัดแล้วเข้าไปในนั้นน่ะไปล้างเอาน้ำยาไวแสงออกให้หมด
มัน อือฮึ
แล้วตามทำให้เขาแห้ง
ต้องเอาไปอยู่ในห้องแบบมืดๆเลยใช่ไหม
ห้องมืดเลยเขาจะเปิดแสงสีแดงได้คือแสงที่มันออกไปโซนอินฟราเรดแล้ว แสงเหล่านั้นจะไม่ทำอันตรายต่อน้ำยาไวแสง
อ่าฮะ งั้นเราก็สามารถแบบเอาแสงสีแดงอาบมันได้เลยใช่ไหม
เราเปิดได้เพื่อให้คนทำงานอยู่ในห้องล้างฟิล์มเนี่ยมองเห็น พอได้ฟิล์มที่เอาน้ำยาไวแสงออกเรียบร้อยก็สามารถเอาไปล้างหรือเอาไปปริ้นได้ออกมาเป็นภาพถ่ายในปัจจุบันนะครับแต่ปัจจุบันเราแทบจะไม่มีการใช้ฟิล์มแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้เราเป็นกล้องดิจิทัลแล้วใช่ไหมครับ
ใช่กล้องมือถือ
กล้องดิจิทัลทำงานยังไงเดี๋ยวจะไปอธิบายในตอนหน้านะครับวันนี้หมดเวลาของทันโลก
ตอนหน้า
ทันTECH แล้วนะครับ